สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของยากูซ่ากันบ้างดีกว่านะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็คงอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับยากูซ่ากัน เพราะว่ายากูซ่าเองเนี่ยดูจะเป็นวงการมืด ดูจะเป็นด้านมืดของสังคมญี่ปุ่นนั่นเองนะครับอย่างที่เรารู้กันยากูซ่าเนี่ยดูจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในโลกมืดของญี่ปุ่น ที่มีอิทธิพลมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีมายากูซ่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเลยด้วยซ้ำนะไม่ได้มีอิทธิพลแค่ในญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้น แต่ก็หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในญี่ปุ่นถูกไหมแล้วก็ยากูซ่าเองเนี่ยได้คุมธุรกิจมืดมากมายในญี่ปุ่นนะทำให้พวกเขาเนี่ยมีเงินมากมายมหาศาลมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองแม้ว่าการอยู่ร่วมกันระหว่างยากูซ่าและสังคมญี่ปุ่นจะอยู่กันมาได้โดยตลอดแต่ยากูซ่าเองเนี่ยก็เสื่อมอิทธิพลลงเรื่อยๆนะผ่านเทคโนโลยีหรือกฎหมายที่ทำให้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น และสามารถหาเรื่องในการที่จะเข้าจับกุมหรือทลายแก๊งได้ง่ายขึ้น เท่ากับว่ายากูซ่าเองเนี่ยจากที่เคยใหญ่อะตอนนี้ก็ยังใหญ่อยู่นะ แต่มันค่อยๆโดนโจมตีเทียนิดเทียหน่อยจากด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้น และหนึ่งในเรื่องสำคัญเลยก็คือโทรศัพท์ครับทำไมโทรศัพท์ถึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับทั้งญี่ปุ่นเองเนี่ยมีการจับตาดูยากูซ่าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย แล้วก็ถ้ามันเปิดช่องว่างเมื่อไหร่เนี่ยจะเข้าไปจับได้เลย และโทรศัพท์เองเนี่ยถือเป็นเรื่องที่เป็นจุดสำคัญมากๆนะครับในการที่จะใช้เข้าไปจับกลุ่ม เพราะว่ายากูซ่าเองเนี่ยแน่นอนเขาติดในชื่อแบ็คลิสต์อยู่แล้วทำอะไรเนี่ยถ้าออกมาสู่แสงอ่ะจะโดนจับได้ง่ายมากๆเลย ทีนี้เองอ่ะโทรศัพท์เนี่ยการที่เราจะมาเปิดเบอร์ใหม่มาทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์อ่ะมันจำเป็นต้องแสดงตัวถูกไหมว่าเราคือใคร นั่นทำให้ยากูซ่าเนี่ยสามารถถูกตำรวจเข้ามาจับกุมได้ง่าย การจะไปเปิดเบอร์หรือไปทำอะไรพวกนี้เลยทำได้ยากมากๆนั่นเอง และนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมยากูซ่ารุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับถึงต้องใช้โทรศัพท์เก่าๆไม่สามารถอัปเกรดมาเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่สัญญาณแบบ สี่จี ห้าจี ได้เพราะเรียกได้ว่าถ้าการที่พวกเขาทำแบบนั้นเนี่ยจะเป็นการเปิดช่องให้จับ แล้วก็เรียกได้ว่าการที่ใช้เบอร์คนอื่นแทนเนี่ยให้คนอื่นไปเปิดเบอร์มา แล้วตัวเองมาใช้เนี่ยถ้าถูกจับเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องใหญ่คือข้อหาในการที่จะใช้เบอร์คนอื่นนะมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอกแต่มันจะเปิดช่องให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาค้นได้นะครับแล้วก็พอค้นทีเนี่ยจะเจออะไรอีกเต็มไปหมดเลยถูกไหมก็เหมือนเป็นการเปิดช่องให้เข้ามาเปิดช่องทีปุ๊บระเบิดเลยอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในแก๊งยากูซ่าเนี่ยจะไม่ได้มีโทรศัพท์รุ่นใหม่เลยนะมันก็มีอยู่บ้าง แต่การเอาเข้ามาใช้เนี่ยยากมากๆ หรือในบางกรณีเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกรุ่นใหม่นะที่มีซิมแบบ สี่จี ห้าจี อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับตรงนี้เองก็พอจะบรรเทาปัญหานี้ได้ แต่การแก้ปัญหาแบบนี้มันก็เหมือนเอาพลาสเตอร์มาแปะแผลที่ใหญ่เพราะว่ากลุ่มยากูซ่าหลายๆคนเนี่ยก็เหมือนสังคมญี่ปุ่นนั่นแหละพวกเขานะครับอายุเยอะแล้วประเทศญี่ปุ่นเข้าสู่สังคมคนแก่แล้วทำให้ หลายๆคนก็ยังเป็นคนแก่แล้วก็ใช้ซิม สามจี แบบเดิมใช้โทรศัพท์พับๆแบบเดิมอยู่แต่ปัญหาใหญ่เนี่ยมันกำลังจะมาถึงเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยกำลังมีการยกเลิกใช้สัญญาณ สามจี อยู่นั่นเองนั่นทำให้เหล่าผู้คนที่ยังใช้โทรศัพท์พับอยู่เหล่าผู้คนที่ใช้ซิม สามจี อยู่จะต้องไปเปลี่ยนซิมนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยจะเป็นการนำยากุซ่าจำนวนมากมายให้เหมือนพวกเขาถูกบังคับให้ต้องมาเปลี่ยนเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะใช้ไม่ได้ถูกไหมไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยเนี่ยเป็นการลำบากมากๆในการที่จะทำงานหรือทำภารกิจใดๆก็ตามแต่แล้วยิ่งเวลาผ่านไปนานขึ้นนานขึ้นเรื่อยๆอิทธิพลที่ยากุซ่ามีอ่ะเส้นสายอะไรต่างๆมันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆทำให้ปัญหานี้เนี่ยเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเองหรือว่าตำรวจญี่ปุ่นเองก็เล็งเห็นแล้วว่านี่แหละจะช่วยจัดการยากุซ่าได้จำนวนมากเลยในเหตุการณ์นี้ที่จะมาถึงแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ยกเลิกทั้งหมดมันก็ค่อยๆยกเลิกยกเลิกยกเลิกกันไปแต่ก็เป็นโอกาสอันดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยยากุซ่าเรียกได้ว่ากำลังตกอยู่ในช่วงที่น่าลำบากเลยก็ได้คืออาจจะลำบากในด้านเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามแต่อยู่แล้วแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่รอที่จะให้พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญหน้าในช่วงเวลาอันใกล้ในอนาคตอันใกล้ที่จะมาถึงนี้และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Mystery World ในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันเป็นเรื่องน่าสนใจรอบโลกที่คิดว่าน่าสนใจและหลายๆคนน่าจะอยากรู้กันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยบ๊ายบายครับสวัสดีครับใครมีข้อมูลอยากจะเสริมอะไรก็พิมพ์เสริมกันมาได้เลยนะบ๊ายบายจ้า